เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โครงการสัมพันธ์ชุมชนบ้านวัด โรงเรียน เด็กชินทำได้ ได้จัดค่ายพุทธบุตรแก่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน เจ็ดสิบสอง คน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดป่าสุญญตา อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำโดยนางทัศกร ปานปรีชากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนชินนุกูลวิทยา ประธานร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน สาม รูป หลังจากนั้นเข้าสู่บรรยากาศของการอบรมค่ายพุทธบุตรโดยเริ่มต้นจากกิจกรรมสันทนาการเตรียมความพร้อมก่อนที่นักเรียนทุกคนจะรับฟังบรรยายธรรมจากพระอาจารย์ ในหัวข้อเรื่องการไม่เห็นแก่ตัวในช่วงบ่ายนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมผจญภัย โดยฐานกิจกรรมที่หนึ่งน้ำตก พกธรรม ฐานกิจกรรมที่สองฐานลิง ฐานกิจกรรมที่สามบุญกุศล ฐานกิจกรรมที่สี่บัวสี่เหล่า ฐานกิจกรรมที่ห้าพุทธะกับมาร ฐานกิจกรรมที่หกพละห้า ฐานกิจกรรมที่เจ็ดศีลห้าความเห็นแก่ตัว ฐานกิจกรรมที่แปดลานหินโค้ง และฐานกิจกรรมที่เก้าเสาอโศก หลังจากนักเรียนได้ร่วมกันทำกิจกรรม ทุกกลุ่มมีการนำเสนอความรู้ต่างๆที่ได้ศึกษาแก่คณะวิทยากร คุณครู และเพื่อนๆ ซึ่งนักเรียนทุกคนลงมือปฏิบัติในแต่ละกิจกรรมด้วยความตั้งใจ เพราะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานควบคู่กันในทุกกิจกรรม จะทำให้เด็กเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีมีศีลธรรม เจริญเติบโตกลายเป็นคนมีคุณภาพสามารถพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้รุ่งเรืองต่อไป
เราจะเรียนเก่ง สอง วิริยะ คือความเพียรอย่างกล้าหาญที่จะนมัสการพระ อาจารย์สุรกาศสุรธัมโม สวัสดีคณะวิทยา
กราบสาม